โอ้ยเดินให้มันแข็งแรงแข็งแรงหน่อยได้ไหมเนี่ยโอ้ย
แม่คะ นี่แม่เป็นอะไรมาคะ
แม่เดินไม่ระวังอะขามันก็เลยพลิกไปหน่อย
เดี๋ยวหนูช่วยนะคะค่อยๆเดินนะคะแม่
เฮ้ย แม่
นี่พี่บอส หนูพาแม่มาส่งบ้านพี่แล้วเนี่ยระหว่างที่แกขาเจ็บอะก็ให้พักที่นี่ไปเลยแล้วกันนะ
เราไปทำอีท่าไหนทำไมขาเจ็บแบบนี้พี่จำได้ว่าหนูให้แม่ไปช่วยดูแลลูกไม่ใช่เหรอแล้วทำไมเป็นแบบนี้
นี่ไอ้เรื่องขาแพงเนี่ยหนูก็ไม่รู้หรอกนะแต่ตอนเนี้ยสภาพแม่ดูแลตัวเองยังลำบากเลยจะมาช่วยหนูดูแลลูกได้ยังไงอะมีแต่หนูเนี่ยต้องดูทั้งแม่ทั้งลูกเหนื่อยชิบหาย
พี่ดูแล้วอ่ะขาแม่บวมมากเลยนะแล้วนี่พาแม่ไปหาหมอมาแล้วใช่ไหมหมอว่ายังไงบ้าง
โอ๊ย
ตั๊กขาแม่แค่พลิกเองทายามันก็หาย ไม่ต้องไปหาหมอให้มันเปลืองตังค์หรอก
เออเป็นแค่เนี้ยทายาเดี๋ยวก็หายแล้วจะไปหาหมอให้เป็นเรื่องใหญ่โตทำไมเล่า
แม่คะแม่จะกลัวเสียเงินทำไมแม่มีประกันสุขภาพไม่ใช่หรอแล้วแม่เกิดอุบัติเหตุแบบเนี้ยมันสามารถเบิกได้หนูว่าแม่ควรไปตรวจเช็คที่โรงพยาบาลดีกว่านะเผื่อจะมีอะไรตรงไหนแตกหักอ่ะ
ประกันสุขภาพอะไรอะแม่ไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะ
นัตตี้ พี่จำได้ว่าพี่โอนเงินไปให้หนูให้เอาเงินไปทำประกันสุขภาพให้แม่ไม่ใช่หรอ
เออ คือว่า หนูก็ไปซื้อเสื้อผ้าให้ลูกใส่หมดแล้วอะ
แต่มันเป็นเงินที่พี่ให้แม่นะ
ก็ลูกหนูไม่มีเสื้อผ้าใส่แล้วพี่จะให้ทำยังไงจะให้มันวิ่งเล่นล่อนจ้อนอย่างนั้นเหรอแล้วอีกอย่างหนึ่งนะแม่ก็อายุขนาดนี้แล้วอะใครจะไปรู้ว่าไม่ระวังตัวให้มันขาแพงได้เรา
นัตตี้ทำไมพูดจาแบบนี้ถ้าไม่ใช่เพราะแม่ไปช่วยแกดูแลลูกแม่จะเจ็บไหมแล้วแม่ก็เจ็บมาจากบ้านแกด้วยแกควรดูแลทำไมต้องผลักไสมาให้พวกเราดูแลด้วย
นี่ก็หนูไม่ว่างดูแลไงไหนจะดูแลลูกดูแลบ้านอีกเอาเวลาไหนมาดูแลแม่อะพี่พูดมาจะมีสมองไหมเนี่ย
ทำไมพูดจาไร้ความรับผิดชอบแบบนี้นะ
ช่างมันเถอะพี่บอสถ้านัตตี้ไม่ดูแลเดี๋ยวเราดูแลเองก็ได้ แม่คะแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเดี๋ยวพวกหนูเนี่ยจะดูแลแม่ให้อย่างดีเลยแต่ว่าตอนนี้แม่ต้องไปตรวจเช็คที่โรงพยาบาลก่อนนะคะเดี๋ยวหนูพาไปค่ะ
ค่อยๆนะครับแม่
นี่โชคดีนะคะแม่ที่บาดเจ็บแค่เอ็นน่ะไม่ทันถึงกระดูก
ใช่ครับ แล้วหมอก็บอกแม่ด้วยนะให้พักผ่อนเยอะๆงานหนักๆเนี่ยเดี๋ยวผมสองคนจัดการเองแม่พักผ่อนให้เพียงพอก็พอแล้วหรือแม่อยากไปไหนบอกเราได้นะเดี๋ยวเราพาไป
ใช่ค่ะแม่อยากจะไปไหนอยากจะกินอะไรเนี่ยบอกพวกเราสองคนได้เลยนะคะ
ได้แม่ขอบใจเราสองคนมากนะ
ค่ะ แม่คะ หนูบอกแม่แล้วใช่ไหมว่าให้อยู่เฉยๆ เดี๋ยวงานบ้านเนี่ยหนูทำเอง เอามานี่เลย
ไม่เป็นไรแม่หายแล้ว
ไม่ได้นะคะแม่ หมอบอกว่าแม่เนี่ยควรจะพักอย่างน้อยอ่ะเดือนหนึ่งเอามานี่ทำเอง
ก็ได้
โอ้ยข้างนอกอากาศร้อนน่ะ
อ้าวนัตตี้
แม่ค่ะได้ยินว่าขาแม่หายเจ็บแล้วใช่ไหมอะเคที่หลานแม่เนี่ยบ่นคิดถึงทุกวันเลยนะบอกว่าอยากให้คุณยายอุ้มจังเลยงั้นเดี๋ยวแม่เนี่ยรีบไปเก็บของแล้วกลับบ้านด้วยกันเถอะนะคะ
ได้รอแม่แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวแม่ไปเก็บของก่อน
แม่คะ แม่
นี่พี่ตั๊กเดี๋ยวพี่ต้องเป็นคนมาส่งหนูกับแม่ที่บ้านนะแล้วก็เอาเงินมาด้วยอีก50,000
เงิน50,000จะเอาไปทำอะไร
ก็ไปจ่ายเงินค่าประกันให้แม่ไง
นี่ประกันสุขภาพอ่ะมันคงไม่ถึง50,000หรอกมั้ง
มันก็ไม่ถึงหรอกค่ะแต่มันยังมีค่าของกินของใช้ของบำรุงอีกแม่เพิ่งป่วยมาเนี่ยก็ต้องกินของบำรุงให้มันเยอะๆสิคะ
นัตตี้พี่รู้นะว่าแกคิดอะไรอยู่อ่ะเพราะงั้นอ่ะพี่จะไม่ให้เงินแกอีกเด็ดขาด
นี่พี่ตั๊กพี่พูดแบบนี้หมายความว่าไงอะฐานะบ้านพี่เองก็ออกจะดีพี่บอสเขาก็เป็นลูกชายคนโตด้วยเงินค่าประกันแค่เนี้ยมันจ่ายให้แม่ไม่ได้เลยดิระวังนะพวกคนข้างบ้านเขาจะด่าได้ว่าเป็นพวกลูกอกตัญญูอะ
คนที่ควรจะโดนด่าว่ากตัญญูเนี่ยมันน่าจะเป็นแกมากกว่านะแกจำได้ไหมตอนที่แม่อยู่บ้านแกช่วยแกเลี้ยงลูกจนแม่ขาพลิกเนี่ยแล้วพอแม่บาดเจ็บอ่ะแกกลับทิ้งแม่มาให้พวกพี่ดูแลแล้วตอนนี้แม่หายดีแล้วแกก็จะมาเรียกแม่กลับไปใช้งานอีกอย่างนั้นเหรอ แล้วเงินนั้นอ่ะถ้าพี่ให้ไปแม่ก็คงไม่ได้ใช้หรอกแกน่าจะเอาไปซื้อของให้ลูกแกหมดอ่ะ
แล้วถ้าหนูจะซื้อของให้ลูกตัวเองนั้นมันผิดตรงไหนล่ะคะลูกใครใครเขาก็รักปะ
แล้วแม่ล่ะ แม่รักแกมากนะแล้วแกเคยรักแม่บ้างไหม ตอนแกเด็กๆแกอยากได้อะไรแม่ซื้อให้ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ แล้วแกจำตอนเรียนมหาลัยได้ปะ ครอบครัวเราไม่มีอะไรเลยแม่ต้องแบกหน้าไปยืมเงินคนอื่นเพื่อให้แกได้เรียนอ่ะ กลางวันแม่ก็ทำสวนตกกลางคืนไปล้างจานที่ร้านอาหาร แล้วพอแกแต่งงานแม่แกไม่เอาสินสอดจากผัวแกแม้แต่บาทเดียวแถมยังให้เงินไปใช้อีกเพราะว่ากลัวแกโดนรังแกไงกลัวไม่มีเงินใช้ แล้วพอแกท้องขึ้นมา แม่โคตรเป็นห่วงแกเลยแม่เข้าวัดทุกวันขอพรพระขอให้ลูกขอให้แกปลอดภัย พอแกคลอดลูกออกมาใช่ปะแม่ก็เลยอาสาช่วยแกเลี้ยงลูกนี่ไง แม่ให้ใจแกขนาดเนี้ยแล้วแกตอบแทนบุญคุณแม่แบบนี้เหรอ เวลาแกต้องการความช่วยเหลือจากแม่ทีไรก็มาอ้อนให้แม่สงสารแต่พอแม่เจ็บแม่ป่วยกลับผลักไล่สายส่งแม่ นั่นแม่แท้ๆมึงนะเว้ย ไม่ละอายใจบ้างเหรอนัตตี้
ใช่นัตตี้ พี่บอสเขาพูดถูก แกลองกลับไปคิดทบทวนตัวเองดูบ้างนะ ว่าแกเนี่ยทำอะไรกับแม่ไว้
นัตตี้
หำฮอนขึ้นน้ำอำลำ
แม่เสร็จแล้ว เรารีบไปกันเถอะ แกออกมานานแล้วเดี๋ยวลูกแกจะรอ
แม่ หนูขอโทษนะคะ
จักเมื่อใดสิเบิดลมหายใจ เมื่อยลงร่างกายบ่ไหวแล้วเด้อลูก